วันนี้เรามีกิจกรรมของซิลวี่ผู้แข่งขันหมายเลข 4 ที่ไม่ได้ไปต่อคนล่าสุดมาฝากกันด้วยครับ โดยเราไปเริ่มกันที่รายการทอล์กโชว์อารมณ์ดี คุยกันแฟรงๆครับเรานั่งอยู่กับเธอครับ สาวน้อยลูกครึ่งอิตาเลียน ผู้ที่มีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น แต่มีความสามารถมากมายจริงๆซิลวี่ภาวิดามอริเจ
สวัสดีค่ะ
พี่ไม่อยากคุยกับน้องวันนี้เลย
ทำไมครับ
อยากจะไปคุยหลังๆจากนี้ แต่ยังไงก็วันนี้ได้มาพูดคุยกันแล้วเป็นยังไงซิลวี่ถามจริง กับการที่ไม่ได้ไปต่อเร็วขนาดนี้ มีอย่างหนึ่งที่น่าเสียดายคือบอกว่าหนูเนี่ยเตรียมทุกอย่างมาสำหรับการแข่งขันเดอะสตาร์ไว้เต็มเป้มากเลยเรียกว่าเต็มเป้มากเลย มีเตรียมอะไรมาบ้าง too much so much very much จัดเต็ม
เต้นด้วยเหรอคะ
เต้นด้วย เอาโอ้โหโอ้โหนี่ทำหน้าเหมือนจะว่าไปไม่ไปนะเต้นด้วยเหรอคะ
แต่ว่าเต้นได้ไม่หมดนะคะ เต้นได้เบาๆค่ะ
5 4 3 2นี่จะบอกให้ว่าครั้งหนึ่งตอนม.3 เด็กผู้หญิงคนนี้เคยถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตสำคัญอย่างหนึ่ง เธอโหมทำสิ่งหนึ่งที่หนักมากหนักจนเกือบจะต้องแลกด้วยชีวิต
โอ้โห
ป๊า
จริง นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นครับ ติดตามชมความสนุกครื้นเครงแบบนี้ได้ ในรายการคุยกันแฟรงๆวันศุกร์นี้เวลาเที่ยงครึ่งทาง X Channel เท่านั้น และอีกหนึ่งกิจกรรมของเธอก็คือการไปพบปะพูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 กันแบบใกล้ชิด
สวัสดีค่ะซิวี่ค่ะ ซิวี่นะคะซิวี่ มากันยังไงคะ ยังไงดี
มีเงินจะไปดูคอนเสิร์ตไหมคะ
ไปค่ะ
จะไปเป็นเชียร์ใครตอนร้องมาชอบ
พี่กวางร้องไปแล้วค่ะเพลงรักยังไม่ต้องการ พี่กวางคิวให้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเต้นข้างเวทีค่ะ อะไรอย่างนี้
พี่ซิวี่เชียร์ใครเป็นพิเศษอะ
เชียร์ทุกคนค่ะเชียร์ทุกคน
แล้วถ้าสมมติ week หน้าถ้าสมมติ week ที่ผ่านมาพี่ซิวี่ไม่ออกพี่ซิวี่จะร้องเพลงอะไร
อยากร้อง Too Much So Much Very Much แต่ว่าพี่ตูมตามร้องแล้ว แล้วก็ รักยังไม่ต้องการพี่กวางก็ได้ร้องแทน แล้วก็ ถ้าเป็นเพลงรุ่นพี่ของ The Star ก็เลือกไว้หลายเพลงแต่ว่า เพลงไหนก็ได้อะไรอย่างนี้
เอา ซิวี่อยากแสดงละครหรือเปล่าคะ
อยากค่ะอยากเล่นตลกค่ะ อยากเป็นตลกค่ะ
อ๋อ
ได้ได้ได้ซิทคอมอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าอยากออกอัลบั้มอย่างเงี้ยอยากออกเป็นแนวไหนอะ ตัวซิวี่เอง
ก็
เป็นป๊อปแดนซ์หรือแบบ เป็นแบบ
แนวไหนก็ได้ค่ะขอให้ได้ออกค่ะ
ไม่จริงๆซิวี่อยากร้องอะไรอย่างเงี้ยๆเป็นพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จริงๆร้องแบบไหนก็ได้ค่ะแบบเพลงเร็วก็ได้เพลงช้าก็ได้ได้หมดเลย
ความสามารถเยอะเนาะ
นิดหน่อยค่ะ
อยากรู้ว่าทำไมกินช็อกโกแลตแล้วออเดอร์
เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือแบบเวลากินช็อกโกแลตปุ๊บแล้วอีก1 ชั่วโมงถัดมามันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือยังไม่กินนะถ้ากินแล้วมันจะยิ่งกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้ อันนี้คือกินเยอะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
แล้วพี่ซิวี่ชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินหมดเลยค่ะ ถามว่าไม่ชอบกินอะไรดีกว่าไม่ชอบกินผักค่ะ ไม่ชอบกินผัก ของมีประโยชน์ไม่ค่อยชอบกินค่ะ
อย่างน้องซิวี่คือมีแบบวิธียังไงที่แบบอย่างเวลาที่เราทำเพลงใช่ไหมครับแบบปล่อยพลังออกมาให้รักษา project เสียงให้มันนิ่ง นิ่งเสมอได้มากเลย เพราะว่าอย่างฟังคนอื่นบางทีแล้วแบบแม้ว่าถ้าเกิดว่าเอื้อนนานๆอย่างเงี้ยเสียงก็จะสั่นๆแต่ของน้องซิวี่แบบฟังกี่ทีกี่ทีก็แบบ มัน perfect ที่สุดเลย
เรียนร้องเพลงค่ะ เรียนร้องเพลง7 ปีนะคะทุกคน ต้องเรียนร้องเพลงค่ะ ต้องเรียนร้องเพลงเรียนกับครูแหม่มก็เยี่ยม
แล้วมีดีว่าเมืองนอกอะค่ะชอบใคร
เลดี้กาก้าค่ะ
เลดี้
เลดี้กาก้า
เต้นให้ดูเลย
เฮ้ย
อยาก เราร้องเพลงเลยฟังหน่อยดีอยากฟัง
เพลงอะไรนะคะ
เลดี้กาก้า
เฮ้ยไม่มีใครบอกให้เตรียมตัวเลย จะให้ร้องเพลงอะไรนะคะ
เพลงอะไรก็ได้อยากฟังอยากฟังซิวี่ร้องสด
เพลงอะไรดี อยากฟังเพลงอะไรกันล่ะคะบอกหน่อยได้ไหมคะให้แบบได้เลือกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มีใครได้ได้ แอมกินโค้กกัน ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร สิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอย ได้แต่รอคอยคนที่จากไป นั่งมองเงามองยังเหงาใจ ก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไหร กว่าสิ่งที่เสียไปจะกลับมา เบาๆค่ะ I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Gifts on your wish list. I probably pull a Angelina and Brad Pitt. And out a bunch of babies that ain't never hatched. Give away a few Mercedes like, yeah, let me have this. And last but not least, grant somebody the last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Santa Claus minus the ho ho ha. Kidding, I probably wrestle with Katrina here. And damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music.
อันนี้เสื้อที่พี่กวางให้
เจอพี่กวางรองเท้าพี่ตูมตามค่ะทั้งตัวไม่มีอะไร ยูคูเลเล่ของพี่โน้ตก็ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยค่ะ
เล่นเป็นยัง
เล่นเป็นค่ะเล่นเป็นพี่โน้ตสอนมา
เล่นเป็นกี่เพลง
หนึ่งเพลงค่ะ เล่นได้คอร์ด C A minor F G ค่ะ มันก็เล่นได้หลายเพลงอะค่ะ C A minor F G ก็เลย พอถูไถบ้างก็สนุกมากๆค่ะคือทุกๆคนแบบ เป็นกันเองหนูก็เป็นกันเอง เรากันเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นแฟนคลับเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีแฟนคลับอะไรอย่างงี้ก็แบบดีใจดีใจจริงๆค่ะว่าเฮ้ยมีแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนช่วยเป็นกำลังใจช่วยโหวตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
และสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจากเหตุภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นเรายังเปิดรับบริจาคอยู่ครับซึ่งคุณสามารถส่งกำลังใจและความช่วยเหลือเข้ามาได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ